สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster TVคุงนะครับนะ เราอยู่กับเกม Zone4 นะครับ ที่กำลังจะปิดตัวแล้วนะฮะ คือผม ไปดูพี่บีมเล่นนะฮะ ก็อยากลองเข้าไปเล่นของดีทุย ก็อยากเข้ามาเล่นของ ID ตัวเองบ้างนะฮะ ก็ของไม่ค่อยฟูลหรอกครับนะ ของก็กากๆนะ ผมก็สนับสนุนไปบ้างนะครับของก็เต็มเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ของที่มีในตัวนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟมันจะปิด <laughs> โอ้โห นะ บวก10 4อย่างนะครับ นี่เล่นสายซูโม่นะครับโด นี่ไม่อยากโชว์ นี่ มาบวก9เลยนะ จริงๆก็ มันจะปิดแล้วก็เราก็เข้ามาเล่นนิดหน่อยนะครับนะ ไหนๆก็จะปิดแล้วเล่นหน่อยนะ ลึกความหลังก่อนปิดนะ ก็นะเห็นพี่ปิมเขาเล่น <laughs> ก็เลยอยากเข้าเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนเซตเลยนะ เราจะใช้เซตทุกอย่างที่มีนะครับนี่ โอ้โห เซตแม่งหล่อจังวะ นะ คือก่อนปิดเราก็สักหน่อยแล้วกันนะ ก่อนปิดครับ ก็ผมก็เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ ระดับอะไรประถมอะคิดดู แม่ผม ชอบได้ยังไงอะเติมขนาดนี้ <laughs> แม่ผมเติมได้ยังไงผมเล่นตั้งแต่ประถมอะคิดดู ผม เพิ่งมารู้จักเกมออนไลน์ก็เกม Zone4 เกมแรกเนี่ยนะฮะ นะก็เลย โอ้โห <laughs> ก็เลย โอ้โหท่าก็สวยดีวะ โอ้โหท่ามันไม่กว้างเนาะ นะผมก็เล่นตั้งแต่ประถมอะ จนวันนี้มันก็จะปิดแล้วมึงจะเดินไปทำไม นะตอนนี้มันใกล้ปิดแล้วอะเราก็เข้ามาเล่นก่อนปิด <laughs> โอ้โหคิดดูว่าผมเล่นมาตั้งแต่ค่ายเก่านะตอนนั้นแต่ค่ายใหม่นี้ <coughs> แทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยเล่นช่วงแรกๆครับนะ เอา <laughs> โชว์กากไปครับ มีของอะไรใช้ให้หมดครับก่อนเซิร์ฟปิด นะบอกเลยว่าเกม Zone4 นี่เป็นเกมแรกที่ทำให้ผมนี่ รู้จักการเล่นเกมนะบอก ถ้าเกิดไม่มีเกมนี้คือแบบไม่มีผม ผมก็ไม่ได้เล่นเกมถึงทุกวันนี้นะโอ้โหคือเพื่อนผมมันชวนไงก็เลยเล่นหน่อยสักหน่อยฮะตอนนั้นคอมแบบกากมากกากกว่านี้10 เท่าได้อะนะเนี่ยดูเฮ้ยมาโชว์ ดูครับเท่ขนาดไหน โค้ด <laughs> ลืมไป ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง คือแบบ ถ้าไม่มีเกมนี้ก็ไม่มีผมนะฮะ เล่นก่อนเกมปิดมีอะไรใช้ให้หมดครับ อ๋อรู้ทิกโอ้ โอ้โห โอ้ย <laughs> โอ้ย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  เราก็เล่นก่อนเซิร์ฟปิดสักหน่อย โอ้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 ย กด E อย่างเดียวอ่ะไม่สนอ่ะน้ำยานี่ใช้ให้หมดครับ ไหนๆเซิร์ฟมันก็จะปิดแล้วเราจะลองทุกเซตเลยนะฮะ นี่เป็นเซต เท่ดีนะฮะโอ้โหผมเล่นสายซูโม่นะก็เลย นี่กระทืบกระทืบงัว บวก9นะ เท่ซะไม่มี อ๋อไม่โดน เอาไปก่อนเลย กดให้หมดมีอะไรกดให้หมด โอ้โหสมัยก่อนนี่ ลงด่านนี้นี่ แทบจะไม่ค่อยไหวแต่ตอนนี้นี่คือ ทีเดียวแม่งฟอนต์แตกอ่ะ ดูความเทพครับของที่มีในตัวเฮ้ยมีกุญแจด้วยเว้ยไม่เก็บอ่ะเก็บแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ได้เลย นะกดแค่ ทีเดียวก็มอนก็แตกบอกเลยว่าเทพทูขนาดไหนโชว์เขาเป็นเทพทู นะมีอะไรใช้ให้หมด ของมีให้ใช้ เอา หาเรื่อง กระทืบกระทืบกระทืบแหม บอกเลยว่าไม่ได้แอม เซตฟูโคตรฟู มาบอสแล้วมะนี่ โอ้โหดูความเทพของบอสนะฮะ เราจะตบกี่ทีมันถึงจะแตกวะกด E ดูครับ กดรอเลยอ่ะบอก นี่อ่ะบอสตัวนี้มันคิวได้ครับคิดดูว่ามันยากขนาดไหนอ่ะ เราต้องทำให้ล้มก่อนครับ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเกลียดไอ้ตรงนี้ เอาแม่งหลบกูได้อีก คือบอสตัวนี้ไม่น่ารำคาญสุดแล้วครับ ยังไม่แตกครับ มีอะไรใช้หมดเอาใช้ไปไหนโอ๊ย น่ารำคาญมึงอ่ะน่ารำคาญโอ้ยน่ารำคาญโอ้โห โอ้แทงไม่โดนเลย โอ้โหรู้ไหม แตกได้แล้วมึงอ่ะ นะฮะ บอกเลยว่า มีเซตเทพก็อย่างเงี้ยฮะ แต่ของไม่ค่อยฟูหรอกนะ ชุดเท่ สายซูโม่นะครับที่ผมเล่น ระดับ S ด้วย เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะเปิด โอ้โหได้ของเขียว <laughs> มา เอาละเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซตดีกว่านะครับ มีอะไรก็ต้องใช้ให้หมดครับตอนนี้นะชอบมากเลยแต่กด <laughs> ท่าไม่ตายไม่ค่อยโดน เราเตรียมกดท่าไม่ตายรอเลยนะครับ โหแม่งตัวมันใหญ่ไปไหนวะ โอ้โหใหญ่เกินบอสมึงตัวใหญ่เกิน เราปล่อยพลังโบเกกิ เอาไม่ใช่เหรอ เอา อะไรมาเนี่ย เอาเซ็ตกูใส่ครบไหมเนี่ย เฮียชิบหายละ กูใส่ไม่ครบ <laughs> กูก็ว่าอยู่ เอาเปลี่ยนนอกเกมไม่ได้ด้วยกูก็ต้องทนนะ ทนแค่อันติไป ลองเลย ไม่ไหนกันแตกอะไรเนี่ย คุยว่าตัวไหนอันนี้รู้อ่ะ เฮ้ยนี่เห็นไหมมันโกงมันใช้อติได้เรื่อยๆอ่ะ โอ๊ยนี่ไง แม่งเห็นไหม อะไรวะ เริ่มหัวร้อนละ แตกสักที <laughs> ผมใส่เซตไม่ครบนะก็เลยประมาณนี้นะครับ ให้หมดครับนี่เซตยมทูต เซต น่าเป็นเซต <laughs> คล้ายๆมาสไรเดอร์ตัวอะไรสักอย่างไอเซตนี้จำไม่ผิด แต่ว่ามันเท่นะครับมันแปลงร่างเป็นรถเครื่องได้ เดี๋ยวเราจะใส่ให้หมดเลยนะ มีอะไรใส่ให้หมด ใช้ให้หมด นะครับนี่เซตนี่ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บน่าจะประมาณนี้เปล่า ขาดอะไรวะผมโอเคนะครับเราจะลองเซตนี้ดูนะครับ นี่โอ้โหแม่งเด็กแว้นชอบท่านี้ โอ้โห ดีฟดีฟ ท่าดีฟสุดยอด นะครับ นี่ดีฟเท่ดีว่ะท่ามันเท่ดีว่ะ นี่ <laughs> เหมือนมาสไรเดอร์อะไรสักอย่างอ่ะโอ้ย ดูครับดู ดีฟดีฟดีฟ โอ้ยเอากดไม่โดน มอนถึงกับแตก บอกเลยว่าสุดจัด นี่ดูความเท่ของมัน ดิฟโชว์ดิหนู กดรอเลยแหละ นี่ โอ้ย โอ้โห ตัวร้องไปนะตัวดีเลย โอ้ไม่โดนตัว บอกเลยว่าไม่ได้แอมเทียบน้อง นี่เติมยาเล่นรอ กะจะเปลี่ยนเซตสักหน่อยเอาเซตนี้ก็ได้มาลองดู โอ้โห บอสมันตัวใหญ่ขนาดนี้ตอนไหนวะสมัยก่อนตัวเล็กกว่านี้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลงหนังง่ายๆดีกว่านะครับเราจะได้จบไวๆแล้วก็ ดิฟใส่ดิฟใส่ เอ้า ยาฟรีเอ้ากล่องหายเจ๋ย เอ้ากดผิดได้ดิ ดิฟใส่ได้ อะไรวะ ไอ้บอสตัวนี้มันน่ารำคาญสุดอะผมว่านี่มันต้องอยู่มีระยะครับมีระยะ นี่มันต้องมีท่าไม่ตายต้อง เอาไม่โดนเฮ้ยนิดเดียวไม่ตายนะ นี่โดนไปนิดนึงก็แตกได้หนู เรียบร้อยครบยัง อาจจะครบแล้วแหละ ครบแล้ว เนี่ย ตรงนี้แหละที่วิวของผม <laughs> สมัยก่อนเวลตรงนี้บ่อย เราจะล่อมอนนะครับ เราก็จะกด อ้าวแม่งไม่เห็นกูด้วย โอ้มึงไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย หมากุญแจเปิดบอสครับ เอ้า ไอ้นี่ยังไม่เห็นผม เอ้า มึงตาบอดเหรอ อ่ะเห็นกูเฉย นะนี่ไปดู พลังคือเตา โอ้ไปเลย โหได้กุญแจฟ้ามันดอกหนึ่ง สมัยก่อนกูจะหากุญแจได้ลำบากแล้วตรงแถวนี้ มาคุณยามคุณยาม ยามยาม คุณยามคุณยาม มานี่มานี่มานี่ ดูพลังคือเตาโอ้ โหสมัยนี้หากุญแจง่ายเนาะ พลังขึ้นเต่า <laughs> กับเพศ โอ้โดนอยู่ เอา อะไรวะ นี่ตัวนี้ก็โดนแต่ว่าไม่โดน damage วะ เอาเหมือนปล่อยขึ้นพลังอะ ยิงเล่น ตอนเปิดแล้วนะฮะ นี่ครับบอส เป็นบอสที่รู้สึกว่าไม่ค่อย ยิงยากหน่อยนะฆ่าไม่ตายนี่ พลังขึ้นเตา แตกครับบอกเลยว่าแตก เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเซตดูนะครับ เซต เราไปลองเซตตรงนี้ละง่ายดี นี่เซต นี้ครับ ถ้าเปลี่ยนมันจะใช้ได้เปล่าวะ เอาเปลี่ยนแล้วนี่ มันต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหมได้ ของมีเยอะบอกเลยพี่ของเยอะไอ้นั่นมันมองไม่เห็นผมจริงๆเหรอนะ แม่งอยู่ใกล้ยังมองไม่เห็น นี่เซตยมทูตครับเซตที่วงกว้างมากเลยผมชอบมาก ผมจะเหมาทุกครีบอกเลย มึงเห็นกูไหมเนี่ยฮะ พวกมึงเห็นกูไหมเนี่ยกูเดินผ่านมึงขนาดนี้นะ นี่เดี๋ยวเรากด เฮ้ย แล้วก็ ตูมโคตรดี เอาสีฟ้าไม่มีได้คีย์วะเนี่ย นี่หนูมานี่มา ชิว เรารอมันใกล้ตูมแตก เอา คีย์ไม่ได้นะฮะเอาคีย์ฟ้าได้เลยนี่ เราไปหาคีย์ ชมพูกันดีกว่า เซิร์ฟ ตรงนี้จะโดนไหมนะ เฮ้ยคุณพี่ลูกพี่ นะ ฮึบโดนคู่ครับแตกไปดีครับ เราจะล่อมันตรงนี้นะฮะว่ามันจะโดนหรือเปล่า นะฮะ ยังโดนอยู่นะฮะ บูม กดเล่น โคตรเท่ มา เดี๋ยวมา บอสดูนะครับกดเลย เอากดผิด วืบห่วงเขียว ตูมแตก damage 30,000 โคตรดี มา เดี๋ยวไม่กี่เซตละ เราจะใช้ให้หมดที่มีนะครับนี่เซตซามูไร ยังไม่ได้เคยใช้เลยมาใช้รอบนี้แหละเซตทุกอย่างที่มี ปึ๊บนี่ ดูโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นทันจิโร่ปานวาลี ทันจิโร่ปานวาลีครับ ถ้ามันได้แล้วมานี่มานี่พี่หนูมานี่ ระยะเล่นยากมั้งนะเซตนี้เนี่ยแต่ว่ามันสวยครับโอ้โหโคตรเท่ ตามมาตามมาไอ้หนู ตามมาตามมา ตามพี่มาไอ้น้อง ปานวาลี นี่เอาไม่ใช่ปานวาลีมันเรียกว่าสีฟ้าแม่งเป็นสีแดงอยู่เลย อันนี้มันปานเพลิง มาเราจะล่อทุกตัว ไอ้พวกนี้แม่งเหมือนมันตาบอดอะ <laughs> มอนแม่งมากๆเลย ดูนะ นี่โคตรเท่ ถ้า โอ้โหตรงนั้นยังโดนระยะแม่งได้นะฮะ ค่า EI นะฮะ ปานวาลี ปึ้ง damage 30,000ครับ มันเท่จริงๆเลย กดเล่นกดเล่นบอกเลย มีอะไรใช้ให้หมดนะครับไป มันนานอยู่นะไอชุดนี้เนี่ย มา ลอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา โอ้ยดู นานขนาดไหนอะ คือแบบ ถ้าเกิดไม่ให้บอสตายไม่รู้ว่าไงนะครับนะเรารวมทุกตัวที่มีอยู่ น้องสาวมากับพี่ไหมน้อง มาตามพี่มาโอ้โหแม่งมันไม่เห็นผมจริงๆเหรอเนี่ยเอา โอ้ยโดนสแลมดัง ดู นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คิดดูว่ามันแรงขนาดไหนอะ ตัวที่มาที่หลังยังโดนนะครับ อ๋อมานี่ เราจะล่อนะครับให้มันอยู่ตรงนี้เราจะได้ใช้อันตีได้ จงดู โอ้โห โอ้โหอย่างแรงอ่ะ ไม่แรงก็ไม่รู้ไปดิครับ นี่ มา บอกเลยว่ามีปัญหา โอ้โหโอ้โหบอสแม่งคือ damage หายรวบอะ เซตนี้มันไม่เหมือนแรงแต่ว่ามันโจมตีหลายฮิตครับ ยิงไวโคตรดี นะน่าจะหมดแล้วแหละนะเซตพวกนี้ก็ เก่าทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่มีอะไรแล้วแหละโอ้โห เฮ้ยนี่บอส เดี๋ยวเราจะลองเล่นบอสดูมาโหครึ่งชั่วโมงแล้ว ดูครับ ulti บอสนะครับ เราจะโชว์อยู่ Rolling Thunder เสียงแม่งคุ้นเคย ระยะกว้างนะแต่ว่าแม่งไม่โดนตัวนั้นละ โคตรช้าสมัยก่อนเนี่ยเอาตัวนี้มาหา กุญแจ เรียบร้อย อ๋อสมัยนี้มันหากุญแจง่ายขนาดนี้นี่หว่าสมัยก่อนกว่าจะหาได้ โอ้ยไม่โดนอะคิดดู Thunder โห damage 30,000 โหดไปดี มีอะไรใช้ให้หมด เป็นท่าทุบพื้นแต่มันช้าคนเขาคิวกันทัน เนี่ยกดคิวได้ป้องกันครับการป้องกันอันตีได้ดีสุด นะ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แน่ มีบอสอีป้า <laughs> บอสอีป้า คือแบบ ป้าแบบโกงมากครับตรงนี้ครับนี่ แต่ผมไม่ลงแล้วล่ะนะ Zone4 นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลากันไปเพียงเท่านี้นะครับก็จะไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วนะฮะ ID นี้ก็จะปล่อยทิ้งร้างไปแล้วจนกว่ามันจะปิดนู่นแหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบายจ้า